เมื่อกี้นะครับใครมาดูย้อนหลังก็ไม่ต้องตกใจนะขึ้นรอบหนึ่งแล้วเมื่อกี้นะครับเน็ตมีปัญหานะครับขึ้นได้แป๊บเดียวสิบกว่านาทีนะครับ
บิดสูตรใหม่รอเอจะบิดก็บิดอย่าทำทรง
น้อง บิสูตรใหม่พ่อมึงเถอะ
บอกแล้วว่าอย่าไป stream ใกล้งูจงอาง
กูไม่ stream ใกล้งูน้อง
ความจริงเปิดเผยเอแอบใช้เน็ตมาตลอด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนรคุณเจ้าอาวาส
น้องกูไม่ได้ในมึงนั่นเลยโดยคุณเจ้าอาวาสดีเฮียนึงนะฮะ
เกี่ยวเอี้ยเกี่ยวควยอะไรกับการกดไลค์จะได้ไม่มีปัญหา ห้าอีหน้าหนังหี
น้องน้องมึงก็ด่าแรงเกินในไอ้เฮียเนี่ย
เดี๋ยวนี้มาเวใหม่นะแกแกล้งเน็ตบินปั๊มไลค์เดี๋ยวเรียกบินเกตมาตรวจจับอันจากอาริทึม
น้องบินเกตพ่อมึงเถอะบินเกต จะรั่ว
กดไลค์เกี่ยวเวไรไอหน้าหนังหีเดี๋ยวจะกดไลค์เมียเมืองว่าแต่ขอเบิร์นได้ปะ
ไอสัตว์กูตบแม่งไอ้เหี้ยนั่งรับยอดแป๊บหนึ่งไม่ใช่นั่งรับยอดแป๊บหนึ่งมึงก็มองในทางที่แง่ลบกันไปหมดอีเหี้ยกูละเหนื่อยกูไม่ได้นั่งรับยอดน้องกูนั่งเช็คกูบอกกูเช็คอีเหี้ยทำอีเหี้ยอะไรก็ผิด
คุณชายเอครับเรื่องที่ให้ผมหลีกเลี่ยงภาษีผมทำเกือบเสร็จแล้วนะแต่มาประกันตัวผมก่อนได้ไหม
ครับ อ่าเรียกคุณชายเอนะครับ
ลุงเอช่วยด้วยประตูเซเว่นจะหนีบผม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
หนีบครวยผม
มึงโง่นะก็หักไปซะไอ้สัสอย่ามีซะหำอ่ะอาจจะได้
จะบิดก็บิดเอคำพูดเยอะ
กูไม่ได้คำพูดเยอะไอ้มึงก็เห็นไหมมันมีปัญหาอยู่อีเหี้ยมันหมุนเป็นลูกข่างเลย
แม็กกบแม็ก
ไปหาเปา
ปัญหาทุกอย่างแก้ได้ด้วยการกดไลค์
ไปถ่ายงานกับเปาพอดีเลยเปาบอกพอดีเลยนินทาไว้เยอะด้วย
สู้ๆนะครับลุงเอ
นะฮะ ขอบคุณมากครับนะฮะนินทาเขาเยอะด้วย ไปคนเดียวด้วยกู นะครับถ้าไม่กลับมาคือรู้มือนะพี่เปาอุ้มแล้ว
งุ้ยสติกเกอร์ที่คออย่างนี้นะไม่อาบชัวร์
นะครับ อืมกูว่าพี่เปาอุ้มกูแล้วนะครับสั่งเด็กอุ้มกูแล้วอีอ่ะ
หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเลือกมา
หนึ่งถึงหนึ่งร้อยอ่ะ
ลุงเลือกหกสิบเจ็ดใช่ไหมคะ
ไม่กูเลือกแปดสิบแปดดีกว่า
หยอกค่ะลุงเลือกแปดสิบแปดค่ะไปซอยผ้าม่าน จริงอ่ะ โมจัด ขอเอารองเท้าที่เปียกเตะหน้าลุงจนแห้งได้ไหมครับ
ไม่ไม่เขา
หมนนานา
ไม่ไม่ไม่ไปถ่ายงานจริงๆน้องวันที่หกวันที่หกเนี่ยคือคือคือเขาบอกแล้วว่าห้ามบอกใครว่าไปถ่ายงานกับอ่าของอาวีกับพี่พี่พี่เปาเนี่ยเขาห้ามบอกใครอ่ะ
อุบัติเกิน ไปถ่ายงานกับ I have ซี พี ยู แต่ไปซื้อคอมกับจิ๊บแบบนี้ก็ไม่เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยากหรือทาง
น้องน้องไม่ใช่ถ่ายงานกับซีพียู
A
นะเขาให้เก็บเป็นความลับนะครับมันเป็นมันเป็นความลับของเขานะครับว่าอย่าบอกใครนะครับ
เอ
I have จะ call collab กับอาร์
นักวิจัยเผยนกแก้วมาคอไม่เอานาน
วีเอ้า เอ้า เอ้า
ลุงเอครับอากาศมันร้อนร้อนหนาวหนาวก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะไม่ได้เป็นหมอหรอกแต่อยากเป็นผัว
เอ้า กูพูดอะไรออกไป
มุงจะตะคอกใส่คนดูทำไมเอเดี๋ยวกูสับศอก
ขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รักลุงเอนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮียน้องไม่ ไอ้น้อง
เอละหมาดยัง
น้องจริงๆไอ้จริงๆ น้องอย่าไปบอกใครกูขอโทษกูพูดผิด
ผลวิจัยออกมาแล้วว่าซีอิ๊วขาวแต่ไม่ได้สีขาวแต่อย่างใดหลังจากถกเถียงมานาน
กูล้อเล่นเขาไม่ได้ทำอะไรกัน กูขอโทษกูขอโทษ
พ่อมึงไง
พ่อมึงเหอะ กูขอโทษเขาไม่ได้โปรโมทอย่างนี้กูไม่ไอ้เหี้ยกูหลุดจริงๆไม่ไม่นี่จริงๆน้องอย่าอย่าบอกใครกูไหว้ละน้องน้องจริงๆนะเขายังไม่ได้บอกอะไรนะ
ลุงเอครับ จะไปถ่ายงานกับพี่เปาแต่บนโต๊ะไม่เคยวางสินค้าเขาเลยใจเองได้ว่ะเอเอไม่รัก I have เครื่องหมายสี่เหลี่ยม sorry พีเปา
ใจเองได้ว่ะพ่อมึงเถิดใจเองได้ว่ะถ้าดูอยู่ขอโทษนะครับนะครับคือ พูดเฉยๆนะครับว่าไม่อยู่เพราะอะไรขอโทษด้วยนะครับน่าจะไม่มีปัญหาแล้วเนาะ
คอมไอ ว่าละทำไมไลฟ์แรกกระตุกที่แท้ตั้งใจตัดเน็ตหาข้ออ้างซื้อคอมใหม่
ทำไม น้อง น้องไปบอกว่าพ่อมึงตาย
ลุงครับก่อนหน้านี้เน็ตหลุดหรือจริงๆแล้วแอบรับยอดเล่นๆก่อนโคตรหัวหมอ
ไม่จริงๆน้องแต่ แต่ว่าเมื่อกี้เขายังไม่ได้
เติมยอยักษ์
เขาแค่เป็นเป็นแผนกูก็ยังไม่รู้ว่ามันเขา collab กันยังไงนะกูก็ยังไม่รู้นะไปอยู่ในการแข่งหรือเปล่าหรืออะไรกูก็ยังไม่รู้นะครับหรือจะเป็นตัวละครพี่เปาหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็กูก็รู้มาแค่นี้หรือว่าเราเหยียบเหยียบกันไว้เนาะ
หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเลือกมาในสาม สอง หนึ่ง
เจ็ดสิบเจ็ด
นั้นคือจำนวนคนที่จะไปกระทืบเมือง ไอคนแบกกุ้งไอพยูนตากแดดไอราดสองนอไอมารสังคมไอผ้าห่มสีซีดไอกระถินริมรั้วไอว่าวหางขาดไอแกงคั่วหอยขม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้แกงคั่วหอยขมมึงหิวหรือเปล่า
ลุงคางซุดครับเล่นเกมเรื่องที่ให้ผมเอาสมองคุณชายเอ
มึงด่ากูหรือมึงหิวอย่าไปตัดลงนะ กูไหว้ล่ะ
ป่าพรให้ผมหน่อยครับพรุ่งนี้ผมสอบโอเน็ตเอมากนะครับรักนะครับ
ค่าปิดปากคนละพันมึงคูณไปหกพันคนดิคนละพันกูล้มละลายเลยนะไอ้เหี้ยหกพันคนคนละพันสิบคนหมื่นหนึ่ง
ลุงเอครับผมขอใช้แท่งสายชาร์จเสียบรูชาร์จแบตเตอรี่หน่อยครับอยากจะลองทำ
ร้อยคนแสนหนึ่ง พันคนเป็นล้านนี่เหี้ยเป็นล้านเลยเหรอพี่เป็นล้านเลยเหรอ
ทางสถานีงูจงอางขออภัยที่อินเทอร์เน็ตล่มถึง ยี่สิบ นาทีเราได้เปลี่ยนจาก สองร้อยห้าสิบหก กิโลบิตต่อวินาทีเป็นห้าสิบหก
อ่า
เอ็ม บี พี เอสแล้วขอบคุณมากครับ
อ่า ขอบคุณมากครับ
พูดไปเรื่อย เมื่อไหร่จะเล่นไอเฮียอินาเฮ ลุงครับตอนนี้ผมทำงานด้านการทดสอบความปลอดภัยเป็นโจร ลุงเอครับด่าไปเต้ให้หน่อยครับมันเล่นเต็กโคตรเก่า ทางชาติ
ช่างพ่อมึงเถอะเสื้อทีมชาติไทยไอ้น้อง
ลุงเอครับถ้าเจอตัวจริงผมขอเอารองเท้าทหารชุบน้ำเปียกเปียกแต่ลุงจนแห้งได้ไหมครับถือว่าขอจากใจเอฟซี
ครับ <laughs> รองเท้าทหารคอมแบทว่างั้นเถอะ <laughs> เล่นคอมแบทเลยเดี๋ยวกูดูก่อนเผื่อมีลายเด้งมาแล้วเช็คก่อนนี้เฮียเฮ้ยไม่ได้อ่านของ
เอ สร้างความสุข
จี บี ด้วยเนี่ยการ์ตูน เอ็มเอช
กูเอ็นเอกูว่าแล้ว
เอ คืออะไรวะน้อง เฮ้ย
ลุงคางซุดครับเล่นเกม Fortune Off หน่อยครับเป็นเกมลุ้นว่าตัวละครจะกระโดดไหมเหมาะกับลุงเอมากครับ โดเนทครั้งแรกครับรักลุงเอนะครับพรุ่ง
A few moments later.
รู้หรือไม่ปลาทองนั้นไม่ได้ทำมาจากทองจริง รู้หรือไม่มีชายคนหนึ่งกระโดดลงสระน้ำแล้วเปียก
เฮ้ยอ้าว
นี่คือคนที่ไม่คิดก่อนพูด ลุงเอครับผมยังติดประตูเซเว่นอยู่เลยครับไม่นานจะเสร็จใส่ประตูแล้วครับ
น้องไม่อยากจังไรกับประตูเซเว่นเสียเฮีย
เมื่อกี้เต้นท่าปูนาหนีบกระปูหรอคะไอช้อนร่วงในน้ำซุปไอชักโครกกดไม่ลงไอกะทิไม่ใส่ลอดชง
ไม่ใช่ครับไม่ได้ปู โอ้โห โอ้โหไม่ใส่รถชงด้วยอีเหี้ย แต่เมื่อกี้กูไม่ได้พูด
A N A
อะไรใครเอาไป
A N A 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 เตรียมตัวลุกขึ้นเต้นครับสาม
ลงมึงเตรียมตัว มึง โดนด้วย เตือนแล้ว
สอง หนึ่งลุกเป็นเกย์นั่งเป็นตุ๊ดยืนจูดี้จิ๋วหันหน้าหนีพ่อตู
อ่า อ่า อ่า
ขอพิกัดแททูที่คอครับลุงติดแน่นเชียวล้างไม่ออกสินะมาดูกันแททูหรือขี้ใครจะออกก่อน ลูกเอ๋ยจะเสียงดังทำไมข้างบ้านจะแจ้งความจับบ้านเราแล้วนะ
มังกรโดดคืออะไรวะ
กูรู้สึกสงสารสปอนมาก
ทำไมอ่ะ
คนเยอะไรหลุดสองความลับในไลฟ์เดียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงัวจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอนเหือกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสปอนใหม่ไว้ใจ
น้องไอ้สัตว์ไม่รู้จริงๆนะ
ถึงใส่เสื้อทีมชาติไทย
เขาห้ามพูดเลยนะน้อง
ก็ไม่ทำให้เหมือนคนไทยขึ้นหรอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณที่เชียร์ทีมชาติไทย
ไอ้สัตว์ กู กูแล้วแม่งไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอการละคร
คอนพ่อมึงเถอะมึงไปถามก็ดูเถอะมึงลองทักไปถามก็ดูทั้งสองทั้งสองอันเลยเหี้ย
ลุงเอค่ายอาร์เจนตินาเคยเล่นอยู่บาซ่าลุงเอครับความรักแสนเศร้าเหมือนพระไตรปิฎกเนอะตอนผมกระดกเธอร้องไม่หยุดเลยครับ
น้องคำคมเหี้ยอะไรไตปิฎกกระดกเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ฝากถึงสปอนนะครับมีความลับอะไรอย่าไปบอกลุงเอนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอรู้โลกรู้ กูจะหลุดกับลุงเอเรื่องแบบนี้มันคือความลับของบริษัทหลุดหมดเปลือกจนไม่เหลือเม็ดแปดแล้ว
แป
งานเกษตรแฟร์เอาไรไหมคะ
ง ที่ไหนงานเกษตรแฟร์ที่ไหนอะเอาเอาน้องได้ไหมอะ
อ๋อ
เอาหนูอะ
เอาตรีนกูไปจ้า ลุกเอครับ
ครับ
ครับทำไมบอกให้ลุก
อ๋อ
สกิบิดี้ตอยเล็ตเต้นทำไม
เอา
เสรอ รีบนั่งอีกไม่บักอ้วนไม่ต้องยืน
เอา
กดไลค์ให้ลุงเอห้าศูนย์ศูนย์ไลค์เอาไม่เอาใครจะเอาแต่กูไม่เอาเออเรื่องของกูไม่ต้อง
เอา เอา
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิ
ใครอยากมีรถยนต์
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากรวยล้นฟ้า
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากซอยฮีวัวจังไร
ชนะ
ลุงเอรูบงลุงเอเหมือนประตูเซเว่นหรือเปล่าครับพอรู้ว่าคุวยอกำลังจะเข้าก็เปิดอัตโนมัติ
น้องลูบงพ่อมึงเถอะ เปิดอัตโนมัติบ้านป้ามึงเถอะควาย
กูอยากใส่เดี่ยวกับซุปเปอร์บอลซุปเปอร์เล็กจังวะมัดรวมกันมาเลยกูอยากปากแตกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฝากให้โด
โอ้โห มึงใครวะเนี่ย มึงเก่งจังวะ ฝากพ่อมึงเถอะน้องไปฝากพ่อมึงเถอะ
ปลาอะไรมีหางทิกทอกทิกทอกทิกทอกปรากฏว่าเป็นควาย
ปลาทุกตัวมีหาง เออ
ก็โง่เชื่อปลากดเนาะปลามันไม่มีหางเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอโง่คุย
อืม อืม มึงไปอยู่ไหนมาปลาไม่มีหางไอ้ควาย
กูเป็นสปอนมึงกูจะถอนหมดละเอ
น้องมึงอย่าจะพูดดีเขาลืมหมดแล้วเนี่ยเขาไม่ลืมเพราะมึงนี่แหละมึงจะพูดย้ำอยู่นั่นน่ะ
วานถูกหวยหมด กูว่าไลฟ์นี้ไม่มีย้องหลังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอน
กูว่ามีสิทธิ์
เฮ้ยนี่มันเอโอริโอนี่หว่าเดี๋ยวจะบอกให้พี่กันจอมแก่นมารวบตัวเลยนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมืองรอเลยไอเอ
น้องเขาไม่มีการจอมแก่นครับ กูว่ากูรออยู่ไม่ไม่ไม่ใช่น้อง
ผมขอเอาบงลุงเอได้ไหมผมลงแดงมาห้านาทีและทำกับประตูเซเว่นไม่ได้เขาแบนผม
น้องน้อง น้องน้อง น้องลงแดงพ่อมึงเถอะอย่าจังไรเถอะใช่นี่ไฟ
ดาตะวันหน่อยครับ
อิตะวันนี่ไม่เอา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 
ตะวันฉาย
ว่าอะไรอีกเนี่ย
เลี้ยวขวาอีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายอีกห้าร้อยเมตร
ไปไหนวะ ไปไหนวะ
ตรงไปอีกสองร้อยเมตรยุ่งจริงๆผมจะไปไหนก็เรื่องของผมเข้าใจใจบอกรักโปรเกรสให้หน่อยครับขอบคุณมากไอคอสกปรก
อืม เสือกอีกกู ครับ รักปก อ่ากูไม่รักมึงเลยอีเหี้ยจังไรอยู่อย่างนี้แหละชีวิตมึงอ่ะ
คนที่จะด่าลุงเอคำนี้หยุดเถอะมันไม่ดีครับ
เออใช่อย่าเดิน
ลาจะพูดแทรกทำไมลูกไอมิดคู่เหวย นักมวยเก่งๆที่คนดูอวยก็มาเถอะกี่คนก็ได้ผมไม่เคยกลัวหรอกจะมาก็มาปอดว่าคู่เหวยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอจ้างโด
อุ้ย ทำไม โอ้ย น้องกูไม่เคยจ้างมึงอย่าจะพูดอย่างนี้เหี้ย
ลุงเอครับรายการบัฟทอล์กที่ลุงเอไปออกจะได้ดูวันไหนครับ
ครับ นั่นไง เนี่ยมึงหมดแล้วไอ้หมดแล้วกูไม่มีความลับเหี้ยเลยละกูไปแล้วไอ้สัตว์ลงไหลลงแม่งแล้ว
อ้วน
หายหมดแล้วไอ้เหี้ย
ขอกำลังใจหน่อยครับ
ไม่รู้จะโดนเขา
กำลังใจการดูด
เขาฟ้องมาไม่รู้จะคุ้มค่า
ล้อเล่นครับขอกำลังใจจริงๆครับ
คุ้มค่าจ้างกูไหมตอนนี้ไอ้เหี้ยกูสับสนไปหมดแล้วเนี่ยกูจะลงแล้วว่ะ
ลุงเอครับหรอ
เออกูจะลงแล้วไอ้หมดแล้วแม่งเก็บความลับเหี้ยเลยไม่ได้หรอกชีวิตกูเนี่ย
เบื่อแล้วน้ำพริกลงเรืออยากดื่มน้ำเกลือโรงพยาบาลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฝากโด
โอ้ย น้องมึงเลิกฝากดูสักทีเถอะกูก็จะเล็งกูมันแล้ว
มาแล้วซาซากิเอาสาระมาฝากมือไฟนอกจากจะเผาเชือกได้แล้วยังสามารถยิงไปเผาพ่อเมืองได้ด้วย
อ่า ทำไง น้องน้องน้องอย่าเอาสาระอย่างนี้เนี่ยกูได้งงโง่โง่อยู่ไอ้เหี้ยระแวงอยู่
เอมุงเลือกเลขหน่อยสิสามสิบห้าถึงสี่สิบบาท
สามสิบแปด
นั้นคืออายุขัยของมุง
เรียบร้อยกูจะตายโหงแล้วอีกไม่นานน้องช่วยกูด้วยเลย
ไอควย ลุงเอครับคอมของ
ครับ
I have ซี พี ยู ดีไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าดีไม่เก็บไว้ใช้เองล่ะไอตีนทะเล
ดีครับ ดีมากครับ น้องมันมีหลายเครื่องไอ้เหี้ยเขาไว้ขายเก็บไว้ใช้เองพ่อมึงเถอะ
อะไรเจ็บกว่าการเชื่อมาตลอดว่าถูกรักคือการที่สรรพากรรู้มาตลอดว่าเราต้องจ่ายเท่าไร ลุงเอครับผมเป็นทันตแพทย์มาห้าปีแล้วครับเจอฟันคนไข้มาเยอะแต่มาเจอฟันลุงเอผมอยากลาออกเลยครับ
ครับ เฮ้ยเก่งจังอ่ะ อ่า น้องน้องน้องทันตแพทย์จะลาออกฟันกูเนี่ย
ลุงเอครับวันนี้ผมไปสอบโอเน็ตมามีความสุขมากครับ
ครับ เฮ้ยเก่งมากเลยน้อง
ครูคุมสอบนมอย่างใหญ่เด็ดมากครับ
น้องน้องน้องมีความสุขแทนที่ว่าทำได้อะไร
วันก่อนค่ะลุงเอมาซื้อบริการหนูค่าตัวหนูอยู่ไหนดูดควยลุงไปยังขมคอไม่หายค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสกปรกมากเอ
มึงดูมันแต่ละคนนะเรียนเธอเดี๋ยวเป็นควายมันกู
ลุงเอคีบมาทายปัญหากันสัตว์อะไรวิ่งเร็วสุดในโลกติ๊กตอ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 กหมาไซบีเรียนนั่งในแลมโบ
สัตว์อะไรเสือชีต้า อืมดูแม่งความถามมันไอ้
คลิปเล่นเกมนี้นะครับลุงเอ
แม่งมาซิบีเรียนพ่อมึงนั่งบิมเลมโบเหรอ
กดฟังควยเพื่อเสกงูจงอางชื่อไอเฟียเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมที
กูยิงเออเกมอยู่ มึงจะมาหมาไซบีเรียนนั่งแลมโบอีกเนี่ย
เอ็มที เอ็ม เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน
กูก็เหวอไปใหญ่เลยทีเนี้ย
วันนี้ผมล้ามาทั้งวันแล้วพอมาเห็นปกคลิปเท่านั้นเละเหนื่อยกว่าเดิมสภาพนี้สิบชั่วโมงชัวร์
เฮ้ย เป็นไง เออ
วันก่อนลุงมาเลียฮีหนูตั้งแต่วันนั้นฮีหนูสีชมพูตอนนี้สีเหลืองเหมือนฟันลุงเลยค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮีเยโล
นี่ หนูหนูจ๋ากูไม่ได้เรียนจนฮีเหลืองค่ะมึงนั่นแหละอีดอกมึงเลยโง่
ไอ้ผมบนหัวไม่เคารพไอ้หน้าต้มจืดแกงเทโพไอ้ลูกหรอแต่ดอไอ้อ้วนคางทุยไอ้ขอบตาบูด
โอ้โหนะ
ลุงเอหัวหามครับผมชอบลุงมากครับชอบตอนเอามีดปาดคุยตัวเองจนตายหากลางไลฟ์ชอบมากครับ
ครับ คือ คือกูไม่เคยทำครับน้องไอ้อย่างที่มึงพูดน่ะ
นักวิจัยเผยลิงคิงคองกับลองคิงคิงไม่ได้เป็นการสวิงกิ้งสลิงปิงกักป้องปาดแต่อย่างใด
กูเหนื่อยจริง สัตว์ลิงคิงคองสลองกิงกิงเหี้ยอะไรไม่รู้
ลุงเอครับหน้าตาหล่อจังเลยหล่อเหมือนคิงคอง
เออนั่นแหละมึงมากับโดยเหี้ยอะไรไม่กะลิงคิงคองแล้วมึงมาต่อคิงคองเหี้ยอะไรเนี่ยหากุญแจอีกอันหนึ่ง
ลุงลุงลุงจังหวัดอะไรชอบอ้อนพระติ๊กตอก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 สงขลา
จังหวัดอะไรวะอ้อนพระ สงขลาสงขลา
ลุงเอสุนัขพันธุ์ไหนวิ่งเร็วสุด
ใช่ไหม ไซบีเรียน
อีบูเอ๋ยนั่งแลมโบ
อ่าพิทบูพ่อมึงนั่งแลมโบนะครับน้อง
ลุงเอครับยุงบินมาเย นัดกันแล้วแล้วมูแอคไม่ตอบละ เอ ไอ เอาใหม่ๆนะครับตัว
ไหนว่า
S นะครับ
อ่า
อย่าลืม
ไม่ลืมครับไม่ลืม
A ถึง Z เลือกมาหนึ่งตัวถ้าทายถูกขอหนึ่งยิ้ม
S
ตัว S
เฮ้ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรู้มือ
เฮ้ยเอากันอย่างนี้แล้วเหรอขอบคุณที่อาภาด้วยนะครับดูนิ้วโป้งทีนหน่อยครับสุดหล่อเอาไปนะครับได้ครับ
ลุงเอครับเมื่อกี้นิ้วโป้งตีนหรือหน้าลุงเอครับ
ครับ น้องน้องนิ้วโป้งตีนครับจ้าไม่ใช่หน้ากูจ้า
หรอจ้า ลุงเอค่ะช่วยเบนผมทีม้วนหยุดโดไม่ได้ตังจะหมดละ
น้องมึงมึงก็อย่าบอกตัวเองดิไปหนึ่งกูกูฉลาดแล้วปุ๊บจับตรงนี้แล้วกระโดด ขึ้นดิเฮ้ยขึ้น ว้าว
อย่าด่าพ่อแม่ลุงเอเลยนะครับแค่นี้ก็สงสารมากพอแล้วซอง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 
จริง น้องมึงช่วยกูด้วยดิกูปีนไม่เป็นเนี่ยไอ้ สตรีมเมอร์ทรหดแห่งปีละกูเนี่ยไอ้เหี้ย นี่มันเหมือนต้องมีเกี่ยวอะไรกับตรงนี้ไหม มันโดดไม่ได้อ่ะจับนี้ด้วยป่ะ
ช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะคะลุงเอ
เฮ้ย
อย่าลืมไปยืนชักว่าวลดฝุ่นบนตึกใบหยกเพื่อช่วยคนไทยกันนะคะ
น้องกูไปไม่ได้
ลมพิษขึ้นคอหรอครับลุงเอ
น้องกูเจอบอสบันได กูเจอบอสบันไดเอาเนี่ยเอา เอาพอร้องปุ๊บขึ้นได้เฉย เอาอะไรอ่ะเห็นใจกูเหรอเอา เอา อะไรอ่ะ
ลุงเอครับเคยคิดอยากเลี้ยงปลาแต่ไม่มีบ่อเลยดึงหนังไข่ตัวเองมาทำเป็นบ่อเลี้ยง
ครับ กูกลางหนังไข่ตัวเองยังปากครับกูเก่งจังวะน้อง
ลุงเอค่ะหยุดเกมก่อน
ครับ หยุดแล้วครับ ทำยังไงอ่ะ
ละเอามือปิดปาก ต้นตอฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า น่าจะมาจากปากลุงนะคะ
น้องน้องน้องมึงตบกับกูเถอะถ้าพูดอย่างเงี้ย
ลุงไลเดินทำควยทีละเซนตุ๊กตาผีกับหนุ่มหน้าเหียหนักแผ่นดินเน้นยอดไม่เน้นเนื้อลุงเอคะเกมนี้ติดแดงได้นะคะ
ครับ จริงเหรอ
มันจะมีผีดินน้ำมันยืนถอกมะเขือยาวใส่ถูดแม่ลุงเอค่ะ
กูจะรู้อ่ะมาแม่งผีดินน้ำมันท่านป้ามึงเถอะผีดินน้ำมัน
หยุด
close door to the stop glitter form อ่านไม่ออก มันพูดว่าอะไรว่า close door ปิดประตูเหรอ close door ก็น่าจะปิดประตู หรือว่าเปิดจอวะ หรือว่าเปิดกระดอหรือยังไงวะ